เอ่อทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นี่สนับสนุนอยู่นะเจ้า แล้วนี้เปิ้นตั้งมาตั้งแต่กรุงเทพตั้งทุกจังหวัด ก็หามาถึงเชียงใหม่สี่สิบกว่าจังหวัดแล้วนะ ทีนี้ก็หาลงกันบักกี่วันนี้บ่ได้ แล้วก็มีใบสมัคร วัตถุประสงค์ที่ <coughs> เปิ้นตั้งขึ้นมาก็คือหนึ่งเทิดทูนพระมหากษัตริย์นะเจ้า เวลามีการมีงานอย่างก็ออกมาร่วม กิจกรรมกับเปิ้นนะเจ้าสอง อยากจะให้อ่าหมู่เฮาได้เผยแพร่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าสิ่งที่ในหลวงเปิ้นทำให้ประชาชนมา ตลอดเวลา หกสิบกว่าปีนี่นะเจ้า เพราะบางคนก็ยังบ่ฮู้เจ้าเนาะ และอันที่สามก็คือปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ คือไขว่ากล่าวหรืออย่างขึ้นมาเนี่ยเขาออกมาได้ ทีนี้มันเป็นรูปธรรมเพราะว่าตั้งเป็นเครือข่ายแล้วเป็นเรื่องเวลาจากกรุงเทพมานะเจ้า แล้วก็เมื่อก่อนนี่เฮาฮักในหลวงก็จริง แต่เฮาก็ฮักของเฮาเองแต่บ่เคยออกไปร่วมที่ไหนเพราะเป็นชมรมเป็นเรื่องเป็นราว อันนี้ชมรมนี่ตั้งมาโดยทหาร แต่ไม่ใช่คสชนะเจ้า เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เปิ้นจะสนับสนุนเฮาให้จัด เวทีต่างๆปาไปแอลโครงการหลวงที่นี่ที่นั่น แล้วก็ เวลามีงานของในหลวงเขาก็จะออกมาร่วมตัวนะจ๊ะ วัตถุประสงค์ที่บอกตะกี้นะก็คือสามอย่างเนี่ยนะจ๊ะถ้ามีใครสนใจนะคะ คือเปิ้ลจะมีการ เอ่อมอบเสื้อเสื้อนี่มาจากกรุงเทพนะเจ้า ซื้อบ่ซื้อบ่ขายบ่ได้สักอย่างนะ เสื้อนี่เป็นเป็นกลางเปิ้ลเลยอุณาโลมอย่างนี้นะมาโดยเฉพาะเอาไปใส่เวลาอื่นก็บ่ได้ต้องใส่เวลาที่เรามาทำงานให้เปิ้ลหรือมาร่วมประชุม เป็นสีชมพูหมดทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยจะเหมือนกันหมดนะเจ้า พอดีวันนี้มานี่ก็เลยถือโอกาสว่าเอ่อถ้าใครสนใจ และมีโอกาสที่จะไปร่วมทำกิจกรรมกับหมู่เฮานี่นะ เอ่อก็จะขอเชิญสมัครได้ที่นี่เอาไปสมัครมา ทีนี้จะอู้ก่อนว่าใครเป็นประธานนะ ประธานชมรมนี้เปิ้นเลือกแล้วก็คือเอ่ออาจารย์ธีระ ซึ่งเปิ้นเป็นอธิการบดีเออเป็นคณะบดีคณะเกษตรศาสตร์มชนะเจ้า แล้วก็จะมีอาจารย์แม่โจ้หลายคนนะเจ้า แล้วก็หมอเนี่ยรวมกลุ่มกันแล้วมีสองห้าคนเป็นกรรมการ รวมโดยเป็นข้าเจ้าโดยหนึ่งคนนะเจ้า ก็เลยออกมาประกาศว่าถ้าใครสนใจมาห้าไปสมัครได้เลยนะเจ้า และวันที่สิบเก้าเดือนตุลาเนี่ยก็จะทำพิธีมอบเสื้อ ซึ่งทางกรุงเทพก็จะมาทำติดต่อกันคือที่ลำพูนที่เชียงรายแล้วก็ที่เชียงใหม่พร้อมกัน คนละวันสามวันรวดเลยนะ วันนั้นเปิ้นทำเป็นพิธีเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเจ้า ใครสนใจก็เจอนะเจ้า มีใบสมัครอยู่ที่นี่สมัครไว้ได้เลยก็ได้นะฮะ ขอบคุณเจ้า มันถือว่าเป็นโอกาสที่จะทำเพื่อในหลวงแล้วนะเจ้า เมื่อก่อนเขาบางหอยบางน้อยแค่ไปร่วมกับไปตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่ๆเลยฮะนะเจ้าเชิญนะเจ้าขอบคุณเจ้า
จากฝ่ายที่เราลงทะเบียนกันแต่เจ้านะเจ้าใครที่มาทีหลังบัตันได้ลงทะเบียน จะจะมีกระดาษแบบนี้นะคะก็ขอที่มาแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าค่ายสุขภาพเนาะส่วนเรื่องของคุณป้าที่ประชาสัมพันธ์ก็ไปติดต่อที่คุณป้านะคะของคุณป้า อ่าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนช่วยชูมือกันนะเจ้าน้องก็จะเอากระดาษไปให้เจ้าขอเรียนเชิญจ่าสุเมธเจ้า